ระหว่างมันได้มีตัวนี้
ใช่ครับ
แต่แต่ตัวกล้องอ่ะกล้องเอาไปแล้ว กล้องในการหมุนไปแล้ว
มันมีกล้องเลยครับ
มันมีกล้องกับ ชิปครับ กล้อง นี่ครับครับพอมีกล่องเดียวใช่ไหม
ไอ้ภาพตัวตัว
มีตอนนี้เนาะ มันแกะออกมาได้
มันเนียนขนาดเนาะ
มันจะแกะออกมาได้ไงคือถ้าพอสังเกตมันมาหันเงี้ย
แกะออกมาแล้วแปะทับ
มัน
มันแปะทับไปใหม่
ถูกแล้วไง คือแกะตัวนี้ออกมาออกมา
มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ใช่บัตรเลขรหัสรหัสบัตรหันหน้าเข้าเข้าไป
อันนี้ออกมา
ไปอีดีกว่าพี่เดินนะครับ มันชัดดิหลังขาว
เพราะว่าตัวนี้จะโดนออกจากไว้ถ้าเกิดใส่ยังอันนี้ถ้าเป็นปลาเนี่ยออกจากกัน
ของทำความสะอาดของมันมาเจอเขาสังเกตเห็นเขาก็เลยแกะตัวนี้ออก
ครับ
ตัวลองนี่ออก
อ่า พอแกะออกแล้วเจอภาพยังไง
แกะออกก็มันจะประมาณนี้นะ เริ่มแกะออก
ให้น้องเขาต่อครับ
เริ่มแกะออกก็
เอารหัสไว้เขาไม่แกะ ทำต่อไม่ได้
แล้วก็ตัวตัวที่สองที่เราเจอตรงไหน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้อ่านบัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวสแกนบัตร และตัวนี้เป็นตัวที่มีกล้องตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับกดรหัส
อ๋อ เอามาติด
อันนะผมขอไล่
มันมีมีชิปพอเวลาเขาเสียบบัตรเข้าไปอ่ะ แล้วเสียบบัตรบัตร ไอ้สีแถบดำๆอ่ะมันจะผ่านที่พอดีไง
เนี่ยเรารับแจ้งเหตุยังไงครับ